คราวนี้นะฮะวันนี้เราจะ scope กันที่เรื่องของฮอร์โมนคุณผู้หญิงนะฮะจะเห็นว่าฮอร์โมนที่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกนางเอกที่สำคัญเลยก็ต้องเป็นฮอร์โมนที่มาจากรังไข่นะครับรังไข่ในคุณผู้หญิงนะจะอยู่บริเวณสองข้างนะครับของมดลูกนะฮะเราจะเห็นว่ารังไข่หรือ ovary นั้นนะครับในแต่ละเดือนก็จะมีเซลล์ไข่นะครับที่มีการถูกกระตุ้นโดยฮอร์โมนนะฮะให้มีการตกไข่สลับข้างกันนะฮะข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ทำให้ผลิตฮอร์โมนต่างๆออกมานะครับถ้าเราดูรูปรังไข่อ่าอันนี้เป็นภาพสามมิติแล้วก็เป็นภาพวาดทุกคนก็จะเห็นว่านะครับบริเวณตรงนี้เราเรียกว่าเป็นปีกมดลูกนะครับแล้วก็รังไข่ทั้งสองข้างก็จะมีเลือดมาเลี้ยงเยอะนะครับรูปนี้แสดงให้เห็นว่าในแต่ละรอบเดือนนะครับร่างกายเราจะมีวิธีกระตุ้นให้มีไข่ที่เจริญเติบโตเพียงแค่หนึ่งใบแล้วก็ตกออกมานะครับซึ่งการตกไข่ในแต่ละเดือนนั้นนะฮะถ้าคุณผู้หญิงมีไข่ตกสม่ำเสมอก็จะมีประจำเดือนที่ปกติต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆกับเรื่องของฮอร์โมนนะฮะที่มีผลมีผลต่อเรื่องของการตกไข่แล้วก็ฮอร์โมนอื่นๆที่รังไข่เขาผลิตออกมานะครับเวลาเราพูดถึงฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเล่าให้ฟังก่อนนะครับเขาเป็นฮอร์โมนเพศหญิงที่สำคัญเนาะเขาจะทำงานทั้งทำงานที่สมดุลกันนะครับ support กันแล้วก็ทำงานในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็นคอย balance กันในลักษณะของคอยรักษาสมดุลซึ่งกันและกันนะครับอย่างเช่นเอสโตรเจนก็สร้างจากรังไข่เนาะช่วยเพิ่มของความหนาของเซลล์เยื่อบุโพรงมดลูกนะครับทำให้มีเรื่องของลักษณะเพศหญิงนะครับเราเรียกว่าเป็น secondary sex characteristic นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีหน้าอกมีสะโพกมีลักษณะผิวเสียงนะครับเป็นลักษณะแบบคุณผู้หญิงนะครับแล้วก็ยังช่วยสร้างมวลกระดูกนะทุกคนจะเห็นว่าเอสโตรเจนสำคัญมากกับเรื่องของมวลกระดูกเรื่องของสุขภาพผมผิวเล็บนะครับเรื่องของการทำงานระบบประสาทและสมองแล้วก็เอสโตรเจนก็เป็นฮอร์โมนหนึ่งที่เก็บไขมันเขาเป็น fat storage hormone ชนิดหนึ่งเหมือนกันเราจะสังเกตว่าใครที่มีเอสโตรเจนที่เยอะๆนะครับโอกาสที่จะมีเรื่องของไขมันสะสมเซลลูไลท์ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับซึ่งจะมีภาวะที่หมอจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับในฝั่งของโปรเจสเตอโรนนะครับเขาจะเป็นฮอร์โมนที่ทำงานสมดุลกับเอสโตรเจนนะครับบทบาทของโปรเจสเตอโรนจะมาหลังจากไข่ตกทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูรูปกันหลังจากนี้เนาะยังช่วยควบคุมเรื่องของสมดุลประจำเดือนนะครับช่วยเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับบทบาทอื่นๆที่ counteract หรือสมดุลกับเอสโตรเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายการรักษาสมดุลอารมณ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับโปรเจสเตอโรนเป็นฮอร์โมนที่ support เรื่องของการนอน sleep อ่าดังนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของโปรเจสเตอโรนที่ต่ำหรือมีปัญหานะฮะก็มักจะพบในเรื่องของ sleep disorder หรือปัญหาเรื่องของการนอน เดี๋ยวเราจะรีวิวกันต่อไปนะครับ แล้วก็โปรเจสเตอโรนมักจะต่ำไวกว่าเอสโตรเจนโดยธรรมชาติของคุณผู้หญิงนะครับ เอาล่ะรูปนี้อ่าเราเริ่มขยับเข้ามาดูเรื่องของฮอร์โมนกันมากขึ้น จะเห็นว่าการผลิตฮอร์โมนในร่างกายของเรานะครับ จุดใหญ่นะครับศูนย์บัญชาการหลักนะครับจะอยู่ที่สมองนะครับ สมองส่วนบนเลยนะฮะเราเรียกว่าเป็นไฮโปทาลามัสนะครับ ซึ่งจะมีฮอร์โมนที่ส่งสัญญาณมากระตุ้นต่อมใต้สมองนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนาะให้มีการผลิตฮอร์โมนอ่าถ้าฮอร์โมนกระตุ้นรังไข่ในคุณผู้หญิงก็คือฮอร์โมนอะไรเอ่ยมีสองตัวเนาะ เอฟ เอส เอช แล้วก็ แอล เอช นะครับก็คือ follicle stimulating hormone กระตุ้นให้มีการเจริญเติบโตของเซลล์ไข่นะครับแล้วก็กระตุ้นให้มีการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนในขณะเดียวกันฮอร์โมน แอล เอช นะครับหรือ luteinizing เขาก็จะเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้ไข่ตกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานมีฮอร์โมนที่ทำงานสมดุลกันประจำเดือนเราก็จะมาปกตินะครับ เอาละนะครับก็คำถามนะครับก็ส่งเข้ามาก่อนได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะมารวบรวมคำถามแล้วก็จะมาตอบกันในช่วงท้ายของไลฟ์นี้นะครับหมอยังเห็นคำถามจากทางบ้านเข้ามาอยู่นะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกันเนาะ วงจรเรื่องของการมีประจำเดือนในคุณผู้หญิงถ้าดูรูปนี้เราจะเห็นว่าเขาจะทำภาพให้เห็นทั้งเรื่องของฮอร์โมนที่มาจากวงจรเขาเรียก cycle นะครับที่มาจากรังไข่นะแล้วก็เรื่องของฮอร์โมนทั้งจากต่อมใต้สมองฮอร์โมนที่ผลิตจากรังไข่แล้วก็เรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับเราจะแบ่งการมีประจำเดือนออกเป็นสองเฟสหรือสองช่วงนะครับก็คือช่วงก่อนที่จะไข่ตกเราเรียกว่าเป็น follicular phase ก็คือตั้งแต่วันแรกที่มีประจำเดือนมาเราถือว่าเป็น first day of period เนาะจนกระทั่งถึงประมาณ mid cycle ประมาณวันที่สิบสี่หรือสิบห้าของรอบเดือนนะครับหลังจากนั้นนะครับจนกว่าจะมีประจำเดือนเราเรียกว่าเป็น luteal phase นะฮะก็คือช่วงหลังจากที่ไข่ตกเนาะซึ่งฮอร์โมนก็จะ มีฮอร์โมนที่สูงต่ำที่แตกต่างกันนะครับโดยปกติแล้วเนาะระยะห่างในแต่ละรอบเดือนของคุณผู้หญิงนะครับในปกติแล้วเราควรจะห่างกันประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันนะครับไม่ควรจะเร็วกว่า ยี่สิบ วันหรือไม่ควรจะ late หรือช้ากว่า สามสิบห้า วันนะครับถ้าผิดปกติหลังจากช่วงนี้เราจะได้มีเรื่องของ irregular period นะครับก็คือเรื่องของการมี period หรือประจำเดือนที่ผิดปกตินะครับรูปนี้ทำให้เราเห็นชัดขึ้นทุกคนจะเห็นว่าหลังจากวันที่สิบสี่นะครับของรอบเดือนหรือ mid cycle นั้น บทบาทของโปรเจสเตอโรนจะมากเพราะว่าเขาเป็นฮอร์โมนที่ผลิตมาจากรังไข่ที่ไข่ตกไปแล้วนะครับในส่วนที่เราเรียกว่าเป็น corpus luteum เนาะ ส่วนเอสโตรเจนก็จะแอบ peak ขึ้นนิดๆนะครับในช่วงหลังจากที่ไข่ตกไปแล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงประมาณวันที่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะเราเรียกว่าเป็น mid luteal phase อ่าซึ่งเป็นช่วงที่โดยปกติแล้วนะครับถ้าท่านไหนที่จะเข้ามาตรวจฮอร์โมนเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าให้มาตรวจในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นระดับของทั้งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแล้วก็เอสโตรเจนที่เขาสูงขึ้นมาอีกทีหนึ่งพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่ต่ำนะครับหรือเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรน imbalance แล้วก็จะเห็นในช่วงนี้ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยแล้วก็ถ้าเรามีระดับโปรเจสเตอโรนที่ต่ำในช่วงนี้จะมีอาการแล้วก็กลุ่มอาการที่หมอจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ ในคุณผู้หญิงจะเห็นว่าฮอร์โมนจะเปลี่ยนแปลงตามอายุอ่านะครับตั้งแต่อายุมีประจำเดือนครั้งแรกอาจจะประมาณสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีนะครับซึ่งในยุคนี้ต้องบอกว่า น้องๆวัยรุ่นผู้หญิงนะครับเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่มสาววัยสาวเร็วนะครับบางคนก็ ประจำเดือนมาเร็วเนาะตั้งแต่อายุสิบปีสิบเอ็ดปีนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น precocious puberty นะครับซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจะทำให้ หยุดสูงไวนะครับเพราะว่า epiphyseal plate นะครับเรื่องของการยืดของตัวกระดูกก็จะ น้อยลงนะครับเขาเรียกตัวกระดูกก็จะปิดเร็วนะครับทำให้ความสูงน้อยแล้วก็มีปัญหาอื่นๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสาเหตุหลายๆอย่างนะครับพฤติกรรมเรื่องของอาหารการกินไลฟ์สไตล์ในเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะ expose ฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมน synthetic มากขึ้นทำให้เด็กๆเขามีเรื่องของปัญหาหนุ่มสาวเร็วกว่าวัยนะครับในช่วงวัยหลังจาก สามสิบห้า สี่สิบ จะเห็นว่าโปรเจสเตอโรนเริ่มตกเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นอาการที่เรามักจะพบในช่วงคนวัยหลัง สี่สิบ ปีก็คือความไม่สมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะครับ